อืม อร่อย สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาตามสัญญานะคะ สองวันแล้วที่เราดองกุ่มฝรั่งเอาไว้ เดี๋ยววันนี้มาดูหน้าตากันค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง มาจ้ะ นี่ หน้าตา กุ่มนะ หน้าตาเข้าท่าเลยอะค่ะ เดี๋ยวจะลองมาชิมกันดูนะ เปิด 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 สีสัน เข้าท่าเลยอะค่ะ เนี่ย มาจ้ะ มาลองชิมกัน อืม อร่อย อืม อืม อร่อย อร่อย สูตรนี้อร่อยเลย สูตรนี้เป็นสูตรของป้ากวาง เอ่อ สาวโคราชในสวีเดนนะคะ ขอบคุณสูตรด้วยนะคะ ตอนนี้ถามเนี่ยป้ากวางเขียนบอกว่า เออนะ ให้ดูว่า เอ่อ น้ำส้มสายชูเนี่ย อย่าใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะแล้วมันจะฝาดเฝื่อนนะนะ ก็เลยแบบลองทำดู เออ อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยแล้ว นี่ อืม มันเปรี้ยวเลยนะ สองวันเนี้ย มันเปรี้ยวได้เลยอ่ะ อร่อย อืม เก่งมากเรา อืม ต้องแบบบอกว่าขอบคุณ YouTube นะคะ คือถ้าไม่ได้ YouTube เนี่ย เราก็จะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ดูสูตรอาหารอะไรที่มันแปลกๆ ใหม่ๆ แล้วก็มีความรู้ขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ มารีวิว เอ่อ กุ่มแล้วนะ จะรีวิวอย่างเดียวมันก็ดูแปลกๆนะ จริงวันนี้อยากจะทำไอ้นี่ด้วย ไหนๆดองกุ่มได้แล้วอะ เดี๋ยวจะมาทำน้ำพริก เอ่อ คุณแม่ให้ปลาฉลาดมาตำมาละเอียดเลย ดีมาก เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ เป็นปลาฉลาดนะ คุณแม่ตำมาให้ เดี๋ยวจะมาทำ เอ่อ น้ำพริก พริกป่นปลาฉลาดเนาะ แล้วก็มาทานกับ เอ่อ กุ่มดอง แล้วก็ไข่เจียว ไป ไปทำกันดีกว่า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำ น้ำพริกปลาป่นกันเลยเนาะ เนี่ย ปลาฉลาดป่นแม่ป่นมาให้ละเอียดมากเลยอ่ะ แล้วก็อร่อยมากด้วย มะขามเปียก แล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็พริกป่นค่ะ น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปสักช้อน ก็ใส่น้ำปลาค่ะ สูตรนี้น่าจำได้ละตอนที่คุณแม่เอ่อทำผักกุ่มอะเนาะ ได้ผักผักกุ่มมาจากโคราชนะ โอ้โห พอตำน้ำพริกนี้แล้วนะคะ แบบ อื้อหือ อร่อยจริงๆ นี่เดี๋ยวขอใส่มะนาวลงไปหน่อยดีกว่านะคะ บางคนเขาก็ไม่ใส่นะมะนาว บางคนเขาก็ชอบแต่แบบ เออมะขามเปียกเฉยๆอะนะ เดี๋ยวน้ำมะขามเปียกพอเวลาที่มันละลายได้ที่แล้วน่ะ มันก็จะเปรี้ยวอยู่แล้วอะนะ อู้เผ็ด อุ้ยอร่อยค่ะ ได้แล้วค่ะ น้ำพริกปลาป่น เดี๋ยวเรามาเจียวไข่กันเลยดีกว่านะคะ จัดจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ผักกุ่ม ไข่เจียว น้ำพริก แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะคะ มาชิมกันเลย อืมหน้าตาน่าทานมากเลยอะค่ะ ไข่เจียวคำใหญ่ๆนี่ แล้วก็น้ำพริก อุ้ย นี่น้ำพริก นี่ โอ้โห คำใหญ่เลยค่ะ ทานแล้วนะคะ อืม อร่อยจริงๆนะ อืม ยกให้สองนิ้วโป้งเลย อร่อยมากค่ะ กุ่มฝรั่งดอง ไข่เจียว น้ำพริกปลาป่น ข้าวสวยร้อนๆ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้วค่ะเวลานี้ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ อันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน รักษาสุขภาพคนทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮาเด